รถวีโก้หลังเปลี่ยนตู้แอร์ เปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนวาล์วถ่ายน้ำมันคอมเปลี่ยนลูกปืน คันนี้ไม่ได้ล้างระบบนะครับ ตาแก้วก็เลยดำอยู่ ความเย็นทำได้ปกตินะครับแอร์ตัดต่อปกติทุกอย่าง แอร์เย็นพร้อมใช้พร้อมส่งงานครับ คันนี้ ตาแก้วนี่ดำๆอยู่นะฮะ เพราะว่า อันนี้พูดตรงๆเลยนะฮะ คือบางทีอ่ะเราอยากจะแนะนำให้ล้างระบบแนะนำให้ซ่อม นะฮะเคลียร์น้ำมันเก่า ในแผงในท่อน้ำยาแอร์ บางทีเจ้าของรถ ไม่เปิดใจนะถ้าพูดตรงๆนะครับ คือการที่เจ้าของรถลังเลในงบประมาณการซ่อม บางทีช่างต้องเบรกเลยนะฮะ คือไม่กล้าเสนออะไรละ เนี่ย ถามว่าเย็นไหมเย็น นะฮะ เติมน้ำมันแล้วคอม เสียงการทำงานปกติไหมปกติ นะครับ แต่เรามองถึงระยะยาว วันนี้ถ้าเกิดได้ดีท็อกระบบได้ล้างระบบ ตาแก้วใสระบบสะอาด ระบบจะใช้งานได้ยาวขึ้น บางครั้งนะฮะ แนะนำ เจ้าของรถ เจ้าของรถไปปรึกษา ไม่ว่าจะภรรยาแฟนเพื่อน ลุงป้าน้าอาอะไรก็แล้วแต่นะ อ่า บางคนบอกแพงบางคนบอกทำแค่นี้ก่อนบางคนบอกว่ายังไม่เอา เออเอาให้มันใช้ได้ก่อน ผมก็หยุดเลยนะ ถ้าเป็นตรงๆนะผมหยุดเลยนะ ผมก็จะไม่อธิบายไม่ตื้อไม่เซาซีละ คือทำแค่ไหนแค่นั้นนะครับแต่สำหรับเจ้าของรถที่ ช่างถ้าเพิ่มอีกหน่อยนี่มันเท่าไหร่ เออมันก็ไม่มากนะ เออ มันไม่กี่ร้อยมันแค่พันกว่าบาทมันแค่สองพันเองแต่มันได้ดูแลระบบอ่าอย่างเงี้ย อันนี้คือผมแนะนำ เจ้าของรถไว้ก่อนนะ อ่าใครที่ดูคลิปนี้ ดูตอนนี้นะฮะอันนี้คือผมแนะนำจากใจจริงเลย ถามช่างสักนิดครับ มันควรซ่อมอะไรมันควรเปลี่ยนอะไรมันควรทำอะไร มันไม่ใช่ว่า มันมีราคาเท่าไหร่ อ่า อะไรมีกี่อย่าง แล้วทำท่าลังเลทำท่าแบบกังวลใจ นะ แบบนี้นี่ช่างไปต่อยากถ้าพูดตรงๆนะช่างหลายที่ก็จะหยุดเลย โอเคงั้นหยุดให้เจ้าของรถได้ วิเคราะห์ประมวลผลก่อน ตัดสินใจก่อน เราจะไม่กล้าแนะนำอะไรมากแล้วครับ คันนี้นี่รถไม่ได้ใช้แอร์มานานนะฮะ เราได้เอาออกมาถ่ายน้ำมันคอมนะครับถ่ายน้ำมันคอม เปลี่ยนลูกปืนให้เสียงการทำงาน ปกติเลยนะฮะแล้วก็ ความเย็นทำได้ดี แต่มีปัญหาคือ รถไม่ได้ใช้แอร์มานานระบบข้างในเนี่ยน้ำมันมันจะแห้งๆภายในแผงแอร์นะน้ำมันที่อยู่ภายในแผงก็แห้งๆไปน้ำมันที่อยู่ภายในท่อมันก็แห้งๆไปน้ำมันที่อยู่ภายในคอมนะเราได้ถ่ายออกมาแล้วนะอ่าแต่น้ำมันในท่อในแผงแอร์เนี่ย ที่เป็นฟินเล็กๆเนี่ย เราไม่ได้ล้างระบบนะครับ ติดเครื่องเข้ามานั่งในห้องโดยสารนะฮะอุณหภูมิภายในห้องโดยสารตอนนี้ยี่สิบองศา ลมแอร์ออกจากช่องลมมานะครับ สามจุดสอง นะครับ สามจุดสอง องศา ทำให้เต็มที่ครับ ดึงประสิทธิภาพออกมาให้สุดๆที่เหลือก็อยู่ที่ อะไหล่แล้วก็ ระบบ ลงมาสิบเก้าแล้วนั่งอยู่ในรถตอนนี้รู้สึกสิบเก้าองศาแล้วแต่ลมเย็นออกมาเนี่ย สี่จุดศูนย์ นะแอร์ตัดขึ้นมา ห้าจุดแปด ลงมา สามจุดหนึ่ง นะครับ เสร็จเรียบร้อย แอร์เย็นพร้อมส่งงานครับ ฉีดล้างทำความสะอาดนะครับ มีแต่ฝุ่นดำๆทั้งนั้นเลยนะครับ อืม มีคนส่งข้อความมาถามนะว่าอยากติดพัดลมไฟฟ้าของวีโก้ ผมว่าลองฉีดล้างแบบนี้ดูก่อนเนาะ เพราะที่ผ่านๆมาเนี่ยวีโก้นี่ถ้าจำจำได้นะ ผมยังยังไม่เคยติดตั้งพัดลมให้นะ นอกจากรถที่มีแอร์สองตู้มีหลังคาไฟเบอร์ นะหรือ Fortuner ที่เคยใส่ให้นะฮะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับน้ำมันดำแบบเนี้ย เนี่ย คันนี้มีเครื่องเสียงมีลำโพงอีกนะฮะ เวลาฉีดแล้วก็ต้องหลบหลบมันด้วยนะฮะ สะอาดเลยนะครับ ล้างฝุ่นล้างอะไรให้เรียบร้อย ระบายได้ดีขึ้นครับ รถ Toyota Vigo หลังเปลี่ยนตู้แอร์ ถอดคอมมาถ่ายน้ำมันเปลี่ยนลูกปืน ตอนนี้เติมน้ำยาแอร์เช็คความเย็น อุณหภูมิเย็นนี้ สามสิบสี่ นะครับในร่ม ในรถเย็นได้ สามจุดสอง แอร์ตัดนะขึ้นมาที่ ห้าจุดหนึ่ง ความร้อนระบบแอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ลงมา สามจุดหก คอมแอร์ได้เปลี่ยนลูกปืนถ่ายน้ำมันคอมนะ แอร์เย็นตัดต่อ เสียงคอมทำงานปกตินะครับ เติมน้ำยาแอร์เต็มระบบนะครับ เปลี่ยนลูกยางโอลิงให้เรียบร้อยนะครับ เปิดน้ำยาแอร์แรงสุดนะครับ พัดลมตีว่า speed สาม ในรถเย็นได้ สามจุดเจ็ด นะฮะ เข้ามาในรถ test การทำงานระบบแอร์ เมื่อเช้าเสนอไว้สองชุดนะครับ อะไหล่ มาตรฐานเดนโซ่กับ อะไหล่ทั่วไป นะครับ ก็ให้เจ้าของรถเลือก สรุปเจ้าของรถ เลือกอะไหล่มาตรฐานเดนโซ่ครับ ให้เลือกน้ำยาแอร์อีกนะฮะ มีทั้งจีน อินเดีย ญี่ปุ่น เลือกเอาเลยครับ เต็มที่ นะ ที่ร้านเรา รองรับความต้องการเจ้าของ ถ้าเป็นนี่ก็คือทุกย่านความถี่นะฮะ เอาแบบไหนเลือกเอาได้เลยครับ รถเข้าเปลี่ยนตู้แอร์ตอนเลขไมล์ สามแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยสิบสี่ กิโลเมตรครับ ความร้อนเครื่องยนต์ปกตินะครับ ในรถ ดูดฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ งานประกอบต่างๆก็เรียบร้อยนะครับ
Ooh, yeah. Joy to the world, the Lord is come.
รถวีโก้เข้าซ่อม ระบบแอร์ คันนี้เราจะรื้อหน้าปัดเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ รถใช้งานมาแล้ว สามแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยสิบสี่ กิโลเมตร รถมาจอด ตั้งแต่เช้าแล้วนะ ช่างกำลังจะลงมือกันแล้วครับ อาการ พัดลมเสียด้วยนะ อันนี้เราเช็ค เอาพัดลมใหม่มาลองเสียบดูให้ดูละเมื่อกี้ เป็นที่พัดลมนะพัดลมเสีย น้ำยาไม่มีนะครับน้ำยาไม่มี อัดเช็ครั่วเสียงรั่วในตู้แอร์ชัดเจนนะครับ ก็สรุปถอดตู้นะครับ คันนี้นี่ รถมีเครื่องเสียงนะครับ อุปกรณ์เยอะเลย มีคาปา มีอะไรด้วยนะฮะ ก็ สรุปว่าออกมาแล้วนะครับตู้แอร์สภาพฝุ่นเกาะ ดูไส้ กรองแอร์ก็สกปรกมากอ่ะ เดี๋ยวช่างจะได้ลงมือถอดตู้ออกมาเช็ครั่วนะ อ่าถอดตู้มาเช็ครั่ว เอาเลยนะครับ ตู้แอร์นะครับเดี๋ยวจะได้ถอดเช็ครั่ว ตู้แอร์ของรถ Toyota Vigo หลังจากถอด กรอบครอบตู้แอร์ออกนะฮะเราก็เห็นแล้วนะว่ามันมีคราบน้ำมัน นะตรงนี้แห้งตรงนี้มีคราบน้ำมันเดี๋ยวอัดเช็ครั่วดูครับจะได้เห็นชัดๆเลยว่า รั่วรุนแรงขนาดไหนนะขนาดว่านั่งอยู่ในรถได้ยินเสียง การรั่วชัดเจนนะครับอ่าเดี๋ยวให้ช่างอัดเช็ครั่วเลยครับ อ่าเช็ครั่วตู้แอร์ครับ นี่เลย ที่นั่งอยู่ในรถแล้วได้ยินเสียงนะฮะก็รั่วแบบนี้นะครับนี่ครับ ชัดเจน อ่ะพอครับตู้แอร์รั่วนะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตู้แอร์อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเสนอเปลี่ยนตู้แอร์อยู่แล้วแต่เช็คให้ดูนะครับว่ารั่วจริงรั่วจริงๆนะฮะ ตามนี้ครับ เหมือนเทียบ หลายๆอย่างที่เราใช้กันอยู่เนาะ
เซตอะไหล่ใหม่ของรถ Toyota Vigo นะคะ
น้ำมันเครื่อง ก็ แกลลอนหนึ่งพันกว่าบาท
หลักๆก็จะเป็นตู้แอร์นะคะที่รั่ว
ถ้าเอาเป็น ทั่วไปเกรดรวม ก็อาจจะ
แล้วก็มีเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ Expansion Valve
แกลลอนสี่ร้อยห้าร้อยบาท ถูกไหมฮะ อาจจะห้าพันโลกับหมื่นกิโลเงี้ยใช่ไหม
ตัวกรองฝุ่น
ตรงนี้เราเราอยู่ที่ว่าเรา
ลูกยางโอริงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อม
เราจะเลือกอะไร ถ้าวันนี้เรา
น้ำมันคอมตัวนี้ก็ใช้ของออยแปดนะคะ
ในราคาที่เราสามารถ ควบคุม
อ๋อแล้วคันนี้ถอดคอมออกมาถ่ายน้ำมันคอม
ราคาได้ควบคุมคุณภาพเราได้ เราเราก็อยู่ในในเรทของเรานะว่าเออเราเลือกใช้แบบมาตรฐานดีกว่า
นำชุดคลัตช์นะคะไปเปลี่ยนลูกปืนปาดหน้าเจือจานเรียบร้อยนะคะ
อ่านะมาตรฐานดีกว่าเพราะหนึ่งถังมันเป็นถังที่บรรจุมาจากเมืองนอก แต่
เช็ครั่วตู้แอร์ใหม่นะคะของรถ Toyota Vigo ทำการเปลี่ยน Expansion Valve ใหม่ด้วยนะคะ ก็จัดการเช็ครั่ว หรือว่า คิว ซี ให้แน่ใจก่อนจะประกอบลงรถนะคะ จะไม่ต้องเสียเวลาถ้าแบบของใหม่ก็มี การรั่วซึมได้นะคะ โอเคค่ะ ตู้แอร์ตัวนี้ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ
กล่องตู้แอร์วีโก้จัดการฉีดล้างทำความสะอาดให้นะครับ รถออปต้า เสร็จเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ เช็คความเย็น กลางแดดตอนนี้ สี่สิบเจ็ด ความร้อนรอบๆรถ สี่สิบเจ็ด แต่รถเย็นได้ หกจุดหนึ่ง นะ เดี๋ยวรอ เช็คความเรียบร้อยก็ส่งงานได้นะครับคันนี้
เซตนี้จะเป็นเซตเปลือก ตู้แอร์นะคะ เปลือกคอนโซลต่างๆนะคะ ถอดออกมาก็ล้างความสะอาดให้หมดนะคะ ฉีดล้างความสะอาดให้หมด เพราะรถคันนี้ก็ค่อนข้างฝุ่นเยอะนะคะ ช่างจัดการล้างเศษฝุ่นเศษอะไรให้เรียบร้อย
ตู้แอร์รถวีโก้หลังจากที่ช่างประกอบคอยเย็นเรียบร้อยนะฮะ ก็เปลี่ยนฟองน้ำ นะฟองน้ำต่างๆให้ใหม่ นะครับ ข้างในด้วยนะฮะ ฟองน้ำลิ้นปิดเปิดอากาศข้างในให้ใหม่ เรียบร้อยนะอันนี้ฟองน้ำเก่านะฮะ ฟองน้ำเก่าก็สีดำๆแบบเนี้ย นะสีดำๆอันนี้ฟองน้ำเศษฟองน้ำใหม่ที่เราติดให้ จะหนาแบบเนี้ยนะสะอาดแบบเนี้ย ครับ นี่กรองอากาศ แอร์ของเก่านะฮะแล้วก็ตู้แอร์ที่รั่ว รั่วแบบรุนแรง ทุกอย่างประกอบเรียบร้อยนะครับพร้อมติดตั้ง อ่า จัดการดูดฝุ่นนะครับ เช็คทำความสะอาด ด้านหลังหน้าปัดให้อ่า นะครับ
เรียบร้อยนะคะ ชุดคลัตช์ Toyota Vigo จัดการเปลี่ยนลูกปืนด้านในปาดหน้าเจือจานให้เรียบร้อย เดี๋ยวช่างได้ประกอบลงคอมนะคะ
หน้าคลัตช์ของรถวีโก้นะครับ จัดการถอดออกมาเปลี่ยนลูกปืนให้ นะครับก็ปาดหน้าแปลนให้เรียบร้อยนะปาดหน้าแปลนให้เรียบร้อยละ ก็ถือว่าเป็นการซ่อมบำรุงตัวคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันคอม นะเมื่อกี้น้ำมันออกมานะก่อน
ไม่มีเลย
ไม่มีน้ำมันเลย นะฮะไม่มีน้ำมันเลย ประกอบหน้าคลัตช์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่ให้ นะเพราะว่าตู้แอร์รั่วนะครับน้ำมันในคอมก็ถ่ายออกมาไม่มีเลย นะครับเติมน้ำมันใหม่ครับ
เลยมอง ลองอ่าลองลอง search หาลองมองลองถามนี่แหละผมที่มาผมเลยโทรถามพี่เนี่ยส่วนในคลิปเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูคลิปของพี่ดูอีกทีนึงเนาะถามว่าระบบล้างผมก็ล้างหมดขั้นตอนทุกอย่างเลยฮะก็คือรื้อรื้ออะไรปกติคันนี้ก็คือคอมดังเย็นแต่คอมดัง นั่นแหละครับแต่ทีนี้